สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้ามื้อนี้มาเจอกันกับแมวอีกแล้วจ้าในช่องเขยหนองบัวกับสะใภ้เยอรมันเนาะจ้าจ้ามื้อนี้อ่าแมวมาเที่ยวอ่าทางเหนือเนาะจ้ะเนาะจ้าแฟนอ่าสามีแมวพามาอ่าพามาเที่ยวทางเหนือของเยอรมันเนาะจ้า มื้อนี้เนาะจ้าเฮาสิไปไอ อ่าทะเลของเยอรมันเนาะจ้ะแต่ว่าเนาะจ้ะระหว่างทางเนาะแมวเห็นดอกไม้สวย แมวก็เลยอ่าบอกแฟนจอดรถ ถ่ายวิดีโอให้ ไอให้เบิ่งก่อนเนาะจ้ะ นี่เนาะข้างหลังแมวเนี่ย ข้างหลังนี่เนาะ อ่าเดี๋ยวแมวสิเอาภาพข้างหลังให้เบิ่งเนาะจ้ะว่ามันงามขนาดใดมันมีแบบหลายสีอ่ะสีขาวสีเหลืองสีแดงสีม่วงเนาะจ้ะเนี่ย สวย ป่าใหญ่เลยจ้ะเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันเนาะจ้ะเดี๋ยวไปเบิ่งภาพข้างหลังมันจังสิชัดเนาะ นี่เนาะจ้ะ มันจะมีสีแดงเนาะสีแดงเป็นดอกป๊อปปี้เนาะจ้ะแต่ว่าสีม่วงแมวบ่จักชื่อเนาะเนี่ย สวยมากเลยจ้ะนุ่นถึงข้างในสีแดง ข้างในน่ะสีแดงหลายเนาะโอ้ยสวยสวย สวย อืม ป่าบอกยางใหญ่เลยจ้ะ เขาเจ้าแวะถ่ายรูปกันบักหลายหนึงเนาะ มันสวยสวยอีหลี อุ้ยงามคักงาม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  คุณไอ้คุณสามีอยู่ข้างหลัง คุณสามีกับเซลฟี่จ้ะ สวยสวยสวยเนี่ยนู่นแม่จอดรถไปพุ่นเมื่อกี้อันเขาเจ้าแวะจอด เขาเจ้าแวะอันนี้เห็นว่าจ้ะ น่าจะเห็นเนาะ สวยจ้ะนุ่นดอกป๊อปปี้ แดงใจวายอยู่นู่นข้างในนู่นเนาะข้างในสีแดงหลายสวยสวยสวย เห็นเนาะ เห็นเนาะจ้ะ โอ้ยสวยสวยสวย นะ ก็อันนี้แม่ก็ขอเฮ็ดเป็นเฮ็ดวิดีโอสั้นๆเนาะจ้ะให้เบิ่งเพราะว่า เอ่อ สวยแห้งน่ะอยากให้ไอ้สุผู้สุคนได้เบิ่งกันเนาะจ้ะเดี๋ยวเฮามาเจอกันคลิปวิดีโอหน้าเนาะจ้ะเบิ่งว่า อ่าแมวมาเหนือแล้วแมวสิพาไปเที่ยวไสแน่เนาะจ้ะ จ้ะเดี๋ยวเฮามาเจอกันคลิปวิดีโอหน้าผู้ใดมักคลิปวิดีโอนี้แม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะแล้วก็ฝากกดติดตามช่องเนาะเพื่อสิเป็นกำลังใจที่สิเฮ็ดคลิปต่อๆต่อๆไปเดี๋ยวเฮามาเจอกันคลิปวิดีโอหน้าจ้ามื้อนี้ไปแล้วขอบคุณหลายๆนะจ้าที่เข้ามารับชมเนาะ สวัสดีจ้า เออ